กับบุหรี่ไฟฟ้าเป็นชนิดเดียวกันไหม เป็นเขาเรียกอะไรเป็นการสูบเหมือนกันนะแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะใช้ปริมาณนิโคตินหรือน้ำน้ำน้ำยาเยอะกว่านะมันเป็นการหยดสูบมันเป็นใช้ความร้อน แต่ส่วนพอตมันไม่ใช้แบตเตอรี่ผ่านแผงออกมานะแผงลวดขดลวดมาอีกทีหนึ่ง
วัยรุ่นขอเสียงหน่อยเด้อ ส่งให้ดังกว่านี้
ได้นะมีสารน้ำเพาะไม่ระคายคอทำให้เสพได้มากดูดซึมได้ง่าย
ยิ้ม ครูหมวกแดง
มันดีไหมเรียน ไม่ดีเพราะรูปลักษณ์ทันสมัย บางทีเป็นรูปแบบโทรศัพท์ก็มีแต่พวกเราต้องคิดให้เป็นโดยเฉพาะคนที่ไม่ฟัง
เช้า ให้เรามีกันและกัน
พอกับบุหรี่ไฟฟ้าอันไหนอันตรายอันตรายกันอันตรายเหมือนกันเลยครับ
ออกเดิน
ได้ออกด้านหน้า รู้สึกดีใจที่เข้ามาสนุกมาก ไม่อยากให้กลับเลย
อ่ะ สี่ทับสามตั้งแถว
ได้ความรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
เดี๋ยวให้คุณครูเรียกชื่อสี่ทับสามตั้งแถวเลยลูกผู้หญิงสี่ทับสามทับหนึ่ง
ครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชื่อครูยานิสาอนิชาตินะคะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านนาค่ะ
อ่ะ หันหลังกลับลูกหันหลังกลับ
ขอขอบคุณที่มาจัดกิจกรรมให้นักเรียน เพราะว่าเด็กประถมช่วงนี้ก็เริ่มรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็พอร์ตกันมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้นักเรียนได้รู้ผลเสียนะคะ แล้วก็ของมันเนาะทั้งผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็โทษต่อร่างกายนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ผู้ปกครองหรือว่าสังคมรอบตัวเด็กเนี่ยก็ มีคนที่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้เยอะนะคะ ก็ขอบคุณทั้งให้ความรู้แล้วก็ความสนุกมากๆค่ะขอบคุณค่ะ